ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีภายใต้แนวคิด อินท้องถิ่น อินนวัตวิถี ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี บ้านนาส้อง ตำบลตะโหมด อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง อินต้องเล่าก่อนนะครับว่านาซ่องเนี่ยมีที่มาจากเรื่องเล่าของชาวบ้าน ที่สืบต่อกันมาว่าสมัยก่อนพื้นที่จังหวัดพัทลุงเนี่ยเป็นพื้นที่สงคราม พออยู่มาวันหนึ่งนะก็มีนายทหารที่มีชื่อว่านายซ่อง เดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ แล้วก็ตั้งค่ายพักแรม เขาอยู่ในนากว้าง ชาวบ้านเลยเรียกหมู่บ้านแห่งนี้ว่าบ้านนาซ่อง แล้วต้องบอกเลยนะว่าชุมชนนี้มีพื้นที่ทางภูมิศาสตร์เนี่ยเป็นลาบลุ่มเชิงเขาบรรทัด มันก็ไม่แปลกที่ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยจะประกอบอาชีพเกษตรกรรม แต่สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือกิจกรรมท่องเที่ยว จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ และที่แรกที่เราจะไปนะครับ นั่นก็คือวังปลาห้วยแม่เอนั่นเอง
ที่เนี่ยก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งนะครับ
เรามาดูความอุดมสมบูรณ์มาดูปลาเล็กปลาน้อยครับ ที่อยู่ในชุมชนจังหวะฝนตกนะ แล้วมานั่งบอกเลยว่าบรรยากาศคือฟินมากๆทุกคน ลมมันเย็นเย็นเดินไปไม่ไกลครับ ก็จะเจอกับวัดตะโหมด ต้องบอกก่อนนะวัดที่นี่นะครับ ก็เป็นจุดศูนย์รวมนะครับของคนในหมู่บ้าน ใครนะครับจะทำงานบุญงานบวชก็จะมาที่นี่สักการะองค์ท่านเสร็จนะครับ ก็เดินทางต่อไม่ไกล ก็มากันที่น้ำตกหม่อมจุ้ยครับ ที่นี่คือลมเย็นบรรยากาศดีไปพาไปดูแวดล้อมรอบหมู่บ้านกันแล้ว เดี๋ยวอินจะเข้าสู่กิจกรรมกันเลย กิจกรรมแรกที่เราไปในชุมชนแล้วเราจะได้ทำนะครับ เป็นการทำกล้วยเบรกแตก หรือว่าเอาจริงๆก็คือกล้วยฉาบนั่นแหละ ก็จะมีทั้งแบบเคลือบน้ำตาลแล้วก็ไม่เคลือบน้ำตาล แล้วแม่แกคือทำเร็วมากนะครับ แล้วก็มีเทคนิคเล็กเทคนิคน้อย ให้เราได้จดสูตรให้เราได้ทำตามกันด้วย ส่วนอินน่ะแหละครับ ก็ยืนให้กำลังใจแม่ห่างๆอย่างห่วงๆ แล้วก็เน้นชิมเอาอิ่มเลยครับทุกคน <laughs> อร่อยมากครับผม เสร็จจากกิจกรรมนี้ก็ไปต่อกันที่กิจกรรมถัดไป เป็นกลุ่มข้าวหลามครับ ต้องบอกก่อนว่าข้าวหลามที่นี่มีเสน่ห์แล้วก็รสชาติแตกต่างมากๆนะ แม่อภรเนี่ยสอนอินแบบปอกข้าวหลามด้วย ซึ่งก็ปอกออกมาคือได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ไม่เป็นไร เราเน้นแบบออกมาได้กินก็คือพอนะครับ นี่เป็นข้าวหลามของชุมชนนะครับ แล้วข้าวหลามที่นี่รสชาติอร่อย หวานไม่มาก บอกเลยว่าตอนนี้ถ้าได้กาแฟหรือชาสักแก้วนะ ฟินสุดๆครับ แล้วที่ชุมชนเขามีขายด้วยนะ ถัดจากกิจกรรมนี้ครับผมอินก็จะไปต่อกับที่อีกหนึ่งกิจกรรม ซึ่งเป็นกิจกรรมไฮไลท์ของคนที่นี่เลย เพราะว่าแม่ๆเนี่ยเป็นกลุ่มทำเครื่องแกง บอกเลยว่าส่งขายทั่วประเทศ แล้ววันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ อินขอแม่ๆแกะสูตรเด็ด ฉบับแม่ๆเนี่ยมาให้ทุกคนได้เห็นเลย นั่นก็คือเมนูคั่วกลิ้งนั่นเอง แล้ววันนี้แม่ๆใจดีมากนะครับ แม่บอกว่าแกะสูตรให้คนในคลิปเนี่ยได้ดูแล้วเอาไปทำตามเลย มีพริกไทยเกลือตะไคร้ข่า ขมิ้นพริกเนี่ยแกใช้สองแบบนะครับ ทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสด อินบอกเลยว่าพริกแกงที่นี่เนี่ยหอมแตกต่างจากที่อื่นมากๆ แล้วก็ใส่เคยหรือว่ากะปินั่นแหละครับตำเสร็จเนี่ยเราก็เอาลงไปผัดนะ ที่นี่นะครับเขาจะเจียวตัวของข่าแล้วก็ใบมะกรูดให้หอมก่อน แล้วจากนั้นก็คือผัดเครื่องให้หอม บอกเลยว่าเครื่องแกงเนี่ยต้องผัดให้สุกนะครับ ผัดเสร็จเรียบร้อยก็ใส่หมูได้เลย แต่ละบ้านจะใช้หมูสับหรือเนื้อสับหรือว่าหมูชิ้นแบบนี้ก็ได้ เอาตามชอบเลย แม่บอกว่าคั่วกลิ้งต้องผัดให้เนื้อมันสุกแล้วก็กลิ้งได้ นี่นี่นี่อันนี้เคล็ดลับครับ แกจะใส่ตัวของหัวกะทิลงไปด้วย พอจังหวะที่ผัดนะ มันเป็นคั่วกลิ้งแบบที่อินไม่เคยกินน่ะ บอกเลยว่าไอ้ย่า ร้อยจนแม้ยกมือเลย เอาจริงๆนะ จังหวะที่นั่งพากย์เนี่ย อินยังนั่งกลืนน้ำลายเลยทุกคน เป็นคั่วกลิ้งในความทรงจำที่แบบอร่อยมากๆจริงๆ ทำไปชิมไปเป็นกิจกรรมที่แบบอินชอบมากๆ ใครเป็นสายอาหารต้องชอบ และนี่ก็คือเซตเมนูอาหารที่กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยลงมาพัฒนาเพื่อใช้ในโปรแกรมท่องเที่ยวชุมชน บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนู
ส่วนผลิตภัณฑ์ชุมชนที่โครงการเข้ามาร่วมพัฒนาก็จะมีกระเป๋าสานสวยๆเก๋ๆแบบนี้
แล้วก็จะมีเครื่องแกงหรือว่าพริกแกงที่ส่งขายทั่วประเทศเลยอยากจะชวนทุกคนมาเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวใหม่ๆ
อิน
เหมือนกับอินที่บ้านนาซ่อง หมู่ สิบเอ็ด ตำบลตะโหมด อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุงทานขนมอร่อย
ได้
อาหารนี้ร่อยได้แรงอก อยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะ และมีกิจกรรมสนุกให้เราได้ไปท่องเที่ยวกันด้วย แล้วที่สำคัญเนี่ยช่วยส่งเสริมการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีไปด้วยกัน ถ้าไม่ลองมาบอกเลยว่าไม่ได้สัมผัสความน่ารักของแม่ๆในชุมชนแบบนี้แน่นอน ทุกคนสามารถติดตามข่าวสารของชุมชนหรือว่าติดต่อชุมชนได้ตามเบอร์นี้เลย และที่สำคัญนะครับ ใครที่อยากจะอัปเดตข้อมูลหรือว่าติดตามข่าวสารข้อมูลของชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีไปติดตามกันได้ตามนี้ แล้วทริปหน้าอินจะไปที่ไหนอีก ทุกคนต้องรอติดตามกันนะครับ